สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็วันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 ก็จะเอาแนวทางนะครับของจีนวีนะครับ จีน VIP นะครับ มาให้พี่น้องได้ตามได้เบิ่งนะครับ แนวทางนะครับ สำหรับจีน VIP นะครับ เช้าบ่ายนะครับ ของวันที่ 4 นะครับ เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ มักจั่งค่อยตามนะครับ บ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับตัวเลขของเฮานะครับ ลางเทื่อก็มีเข้ามีหลุดแน่นะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็พยายามวิเคราะห์ พยายามหาวิเคราะห์ดีๆ มาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ตามนะครับ สำหรับท่านใดที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก่อนจะไปตามของวันที่ 4 มาเบิ่งของวันที่ 3 ก่อนนะครับ สำหรับจีนวีนะครับ จีนวีเช้าบ่ายนะครับ สำหรับรอบเช้านะครับ รอบเช้านี่เด่น 3 กับ 8 นะครับ ออก 207 26 นะครับ 207 26 สำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาพลาดนะครับ แต่เขาวินนะครับ 207 207 ถือว่าแตก 3 ตัวนะครับ อยู่ในวิน 4 ตัวหน้านะครับ ให้ 80 ออก 07 นะครับ แต่ว่าอยู่ในวินนะครับ พอได้เอาไปวินนี่ก็ถือว่าแตก 3 ตัวสำหรับจีนเช้านะครับ จีนวีนะครับ มาเบิ่งรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายของเฮานี่ รอบบ่ายของเฮานี่ ให้เด่น 1 กับ 2 นะครับ ออก 039 38 นะครับ โอ้โห รอบบ่ายนี่พลาดเลยนะครับ พลาดสำหรับรอบบ่ายนะครับ นี่ก็ถือว่าพลาดสำหรับจีน VIP นะครับ รอบบ่าย รอบเช้ารอบบ่ายนะครับ เอามาตามต่อของวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 วันที่ 4 นี่ รอบเช้าของเฮานะครับ รอบเช้า รอบเช้านี่ย่านเบิ้ลนี่พี่น้อง รอบเช้านี่จีนวี จีนวีนะครับ ให้เด่น 1 กับ 6 นะครับ 11 66 รูดเบิ้ลก็ได้นะครับ กันไว้นะครับ สำหรับจับคู่นะครับ จับคู่ 10 12 13 14 60 62 63 64 วิน 16 0 2 3 4 เอาไปวินสองโตสามโต แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะครับ สำหรับรอบบ่ายของเฮานะครับ รอบบ่ายนี่ รอบบ่ายของเฮานี่ให้เด่น เด่น 1 ส้นนะครับ ส้นเช้าบ่ายนะครับ เด่น 1 กับ 4 นะครับ จับคู่ให้ 17 10 12 13 47 40 42 43 วิน 147023 เอาไปวินสองตัว วินสามตัว วินสองหางก็ได้นะครับ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะครับ ลางเทื่อก็ออกสองหางนะครับ นี่สำหรับแนวทางนะครับ สำหรับจีนวีของเรานะครับ จีนวีเช้าบ่ายนะครับ เอามาให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ไปเปรียบเทียบเบิ่งตัวเลขนะครับ มักจั่งค่อยตาม บ่มักก็ผ่านได้นะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับ มีให้พี่น้องได้ทุกมื้อนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เอา สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้ท่านเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับ ท้ายนี้ขอสวัสดีครับ